มดแดง แล้วแล้วแล้ว หมดเลยหมดหมด ความหมดเลยทุกคน พร้อมไหมครับ ทำไมไม่มีเสียงเลยสงสัยจะยังไม่พร้อมไปแย่ไข่มดแดงนะเขาบอก
ไปเที่ยวบ้านเรานะคะ
ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวลงไปนะคะไปเลยค่ะ เป็นไงคะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ ทำไมไม่มีเสียงเลยสงสัยจะยังไม่พร้อมไปแย่ไข่มดแดงนะเขาบอก ระหว่างทางไปแสนจะลำบาก แสนจะลำบากจะได้ไข่มดแดงหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่รู้เลยถ้ามีคนโกหกว่าจะมีไข่มดแดงเนี่ยจะจับหมกกันไปในป่าเลยเนี่ย เดินมาเต็มไปหมดเลยทุกคนมันจะได้ไข่มดแดงหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเป็นหินธรรมชาติใช่ไหมเป็นหินธรรมชาติค่ะทุกคนอยู่ริมเขานะเขาอยู่นู่นบนริมเขานู้นเลยค่ะเราขึ้นมาถึงเนินเขาแล้วริมเขาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อจะเจอไหมเขาจะมาหาไข่มดแดงกัน นะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
ไม่นี่อยู่
นี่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 
นี่นี่เห็นไหมมันเนี่ยเราลองเราลองดู
มดแดงมดแดงเดี๋ยวเรากลับมานะ หลังจากที่เราเดินสำรวจมาแล้วนะคะเราเจอไข่มดแดงเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะกลับมาค่ะทุกคน ป่าเขาที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก อร่อย เปรี้ยวอมหวาน มัน อืม รสชาติดีมีตระกูล รสชาติดีมีตระกูล เดินต่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ไผ่เดี๋ยวเขาจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะทำไม้ ไป แย่ไข่มดแดงอ่ะ นะเดี๋ยวไปเอาไข่มดแดงเดี๋ยวเขาจะไปทำไม้กันค่ะ ทีมงานมาดู ของป่า ไม่เคยเห็นของป่าไม่เคยเห็นไม่เคยขึ้นเขา โอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปในป่าอีกนะคะวันนี้ บุกป่าฝ่าดงมากๆเลยค่ะ เจอแล้วค่ะกอไผ่กอไผ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางก็ไปแสนจะลำบาก เดี๋ยว ไปดูเขาตัดไม้ไผ่ ทำ ไม้ มาแล้วครับ ได้ยังเอ่ย
ได้ดอกที่ โอเคมันจะได้ไหม ไอ้นี่ล่ะ
เอาอันไหนครับอันนี้เนาะ
เลือกอยู่เลือกอยู่ เดี๋ยวเลือกแป๊บหาลำ นี่มิตรกรเนี่ย
ไหน ไหนคะ พ่อบอกว่าตอนนี้ เขาบอกว่าตอนนี้เจอหน่อไม้เดี๋ยวเราไปตัดหน่อไม้ป้าดที่ตัดมาแล้วทุกบอกว่า
เอาจากแล้วบอกว่ามามาเด้อ
โอ้ย ขอพักแป๊บนึงนี่นี่นี่ อ๊บ นี่ค่ะโอ้ยหัวขาด
ขามันน้อยออกมา
นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ป่า นี่ ยาวใหญ่นะคะยาวและก็ใหญ่ยาวใหญ่ เขาเรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวอ๋อทั้งใหญ่ทั้งยาวหน่อไม้ป่าค่ะ
เอาดอกลูก
ไปค่ะไปแย่ไข่มดแดงกันจะกลับแล้วค่ะไปเลย
มาบ้านไข่ลูก
มาแล้วค่ะไม้ไผ่นู่น นู่นนู่นนู่น ไม้ไผ่ อันนี้เราก็กำลังเดินกลับนะคะ
กำลังสิกลับไปแย่ไข่มดแดง
ว่า
เที่ยนี้เลยค่ะโอเค
เอาสวิงแล้วก็ มัดกับปลายไม้ไผ่ที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ
เจอห้างมดแดงค่ะ
นี่ค่ะ มัดกับ
บอกว่าต้องรีบ
ไม้ไผ่ที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสวิงเนาะถูกไหม
จ้า
ใช่สวิง โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสอยไข่มดแดงกันเลย ทีมงานเหนื่อยล้านั่งพักก่อนนะคะ
เจอแล้วมาดูเลยค่ะ อู้ใหญ่มากแล้วค่ะ
ไหนคะไหนคะไหนไหน นู่นนี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ ตามน้องเข้าไป เดี๋ยวเราไปแหย่ไข่มดแดงกันนะคะเดี๋ยวเราไปซอยไข่มดแดงกัน เดี๋ยวนะ ถึงไหมอ่ะ
ไม่ห้างนึงห้างใหญ่เลยลูก
ไปไหน
พ่อพุ่นคนนี้ห้างนึง
ไปไปยางไปเลย
ลงมาแล้วค่ะลงมาแล้วนะทุกคน นี่นี่ลงมาแล้ว เดี๋ยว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 อุ้ย
เอาขาดขาดขาด
ได้ไหมอ่ะ
ได้บ่
มีอยู่ค่ะแต่ว่า
มีแต่แม่ มีแต่มันเป็นไข่
โอ้ใครผ่า
มีแต่แมงเล็กๆอ่ะ
ไข่ผ่า
ใครผ่า อุ้ยไม่เป่งมันเป็นไม่เป่งแล้ว
มันเป็นแม่แป้งล่ะ
อืม เอาเอาแป้งแม่แป้งเขาบอกมาใส่
พอแล้วซ้ำหนึ่ง
เทเลยเทเลย
มดขึ้นเต็มแล้วนี่
เอาไปไหม
บอกได้เจ้า ยังหลังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ห้างลูกแห้งนี่
ได้รังใหม่แล้วค่ะ เขาออกไว้เยอะเยอะเยอะ
นั่นเดี๋ยวห้างเดนที่ว่าเขาวางห้างใหญ่ๆคุณแม่
นี่นี่นี่
นั่นแหละ
คุณดิ
ลงมาเลยความหมดเลยทุกคนเดี๋ยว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 
โอ้เสียดายเด้ว่ะเสียดายไปให้มันนั่นอยู่
พอตะกอนมันหยังลูกเสียดาย
ลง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  ลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แม่มาเกี้ยแม่
โอ้นี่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 เอากันแดดร้อนๆแบบนี้เลยนะคะร้อนมากอากาศ
ไหน
เทแล้วเทแล้วค่ะเทแล้วเทแล้วเทแล้ว
โอ้ยเสียดายป่ะหันขาวเจ้าข้างเลย
เออ
โอ้ นี่นี่นี่เอามานี่เอามาใกล้ๆนี่ เอามาในร่มหน่อยเร็ว
เอาเขาห้องไม่รู้
เร็วเร็วเอามาในร่มหน่อยขยับมาในร่มเร็ว
ยามเขาห้องมาเร็ว
ร้อนอ่า นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วเยอะมากค่ะ โอ้ยมันลง
อุ้ยไม่ถูหมดแล้ว
มันรังใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยหลายนึงนะ
นั่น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 น่ะ
อุ้ย มันหมดอ่ะอืม
ลงมาแล้วค่ะ
มันต้องมาแง่ทั้งแม่พี่
ได้ไหมเยอะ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 
เอามาแง่อีกนะ เอาห้างเยอะๆเอาห้าง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อันนี้รังใหญ่มากเลยนะทุกคนรังใหญ่
โอ้ยเฮีย
มันอันนี้มันออกไปนั่น
หมดเสียง
เอาเอาไอ้นี่
โอ้ย มัน
ตัดใหม่
ร่วงลงพื้นหมดเลยค่ะ
ป๊าดเตรียมอยู่คุณแม่
เดี๋ยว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 ไหนไหน โอ้
แม่เอาใหม่น้ำแม่มาใส่ดีกว่า
แม่ก็ว่าไม่นะแม่
เนียนอยู่
ว่าบางเราแง่ให้แง่ห้างนั่นก็นั่น
โอ้ยโอ้ยมดแดงกัดอะมดแดงกัดแล้วเร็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 ว
อะ
เร็วเร็ว
ไป
เร็ว ทำยังไง
แม่เดี๋ยวไปย่างเขาสร้างหมดนี่แหละ
กูแม่มึงนี่ลูก
เทลงใส่น้ำนะคะ
เนาะ
ไหนได้เยอะยัง
ว่าเอาไม่นี่บ่
โอ้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวนะไหนไหน
เพราะว่าต้องไอ้ดอกแต่ว่าถ้ามีน้ำใส่อีก
โอ
โอ้ขันมีน้ำเอามากวนเลยนะ
้
เออลงในนี้เลยนะ
ได้เยอะแล้วค่ะ
เนาะ โอ้
ได้แม่ว่าห้างไหนห้างเรื่อง
โอ้ย ไหน โอ้ยมดแดงกัดได้ โอ้
นั่นเอาไว้
โห โอ้ยมดแดง แล้วแล้วแล้ว
โอ้ยหมดหมด
ไปไหนเป็นไงคะ ไหน
บัดนี้บัดนี้อยู่ในกับงูเด็กก่อน
ตายตายตาย
ไม่แม่ละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมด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  โอ้ยหมด หมดหมดหมดกัดขา โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยหมดกัดขา นี่ไหนไหน
เอ้ยหมดหมดนี่หมดหมดตัวนึงนี่หมดตัวนึง
นี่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่ตัวนึง มันขูดใส่ผมได้นี่
แล้วจะเทได้ไหมเนี่ย
แม่แม่มาเห็นนี่
เดี๋ยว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 
โอ้ยมีแต่เมียเป้ง
แม่แม่เร็วเฮียลงน้ำมันเร็ว
น้ำบ่มี
ได้ไหม ได้ปะ
โอ้ยสึกใจละบัดนี้แม่เป้งคุณนะ
โอ้ อันนี้มีแต่ปีกปีกปีกเต็มเลยอะ
เอาเลยป่ะ
เอาเทเลยเทเลยลองดูดิเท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 
โอ้ย
โอ้
อ้าคุณหน่อยเบิ่งไตออกเต็ม ป้าด กันเด้อ คือเลยเนาะ
ทีมงานเหลือสามคนแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคนกลัวมดแดงมากหนีหายไปจากกันหมดแล้ว
ที่เหลืออยู่ก็หมดแรงแล้ว ขอเข้าไปไหม
ภารกิจแหย่ไข่มดแดงก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ โดนกัดแสบไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ